ยินดีต้อนรับสู่ช่องมิสเตอร์ไอสตวยก่อนไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแอดมินด้วยนะคะ มีอะไรเกิดขึ้นหลังจากอุกกาบาตที่ทำให้ไดโนเสาร์สูญพันธุ์ชนโลก ไดโนเสาร์เป็นสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ที่ครองโลกเรามาได้หลายล้านปี แต่สิ่งที่ทำให้พวกมันสูญพันธุ์ไปจากโลกใบนี้ก็คือตอนที่ดาวเคราะห์น้อยขนาดยักษ์พุ่งชนโลกเมื่อ 66 ล้านปีก่อน จนเกิดเป็นหลุมอุกกาบาตขนาดยักษ์ที่ในปัจจุบันเรียกว่าหุบอุกกาบาตชิกชูลุกที่หลบซ่อนอยู่ใต้น่านน้ำของอ่าวเม็กซิโก ผลที่ตามมาของการปะทะครั้งนี้ทำให้เกิดเป็นการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ครั้งที่ 5 ซึ่งทำให้สิ่งมีชีวิตบนโลกประมาณ 80% สูญพันธุ์ไปรวมถึงไดโนเสาร์อีกด้วย แต่คุณทราบหรือไม่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่ดาวเคราะห์น้อยชนโลก ดาวเคราะห์น้อยลูกนี้มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 12 กิโลเมตร และเดินทางด้วยความเร็ว 43,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หลังจากปะทะกับพื้นผิวโลกมันสร้างหลุมขนาดใหญ่ที่กว้างถึง 200 กิโลเมตร สาเหตุที่มันสร้างบาดแผลให้กับโลกของเราได้รุนแรงอย่างคาดไม่ถึงเนื่องจากมุมตกกระทบของมันอยู่ที่ 60 องศา ซึ่งถือเป็นมุมที่เป็นอันตรายอย่างมาก เพราะผลกระทบจากการชนจะทำให้เกิดเป็นฝุ่นละอองจำนวนมหาศาลลอยขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศ นักวิทยาศาสตร์ได้ศึกษาโครงสร้างของหุบอุกกาบาตชิกชูลุกอย่างละเอียดเพื่อจำลองการปะทะที่เกิดขึ้น การปะทะจะทำให้หินระเหยกลายเป็นไอโดยส่งกำมะถันในรูปแบบของละอองประมาณ 3.25 แสนล้านตัน และคาร์บอนไดออกไซด์ 4.35 แสนตัน ขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศ ในขณะที่วัตถุที่กระเด็นขึ้นไปสู่ชั้นบรรยากาศส่วนใหญ่เป็นฝุ่นหินและกรดกำมะถันซึ่งทำให้เกิดเป็นเมฆผงฝุ่นระดับไมโครที่ห่อหุ้มโลกเราเอาไว้ เมื่อแสงอาทิตย์ไม่สามารถส่องผ่านเมฆเหล่านี้มาได้เต็มที่อุณหภูมิเฉลี่ยของโลกก็ลดลงและส่งผลต่อสภาพภูมิอากาศในระยะยาวของโลกเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก อุณหภูมิเฉลี่ยในเขตร้อนลดลงจาก 27 องศาเซลเซียสเหลือเพียงแค่ 5 องศาเซลเซียสเมื่อแสงแดดส่องผ่านเข้ามาได้น้อยมาก พืชเองก็ไม่สามารถเติบโตได้เนื่องจากขาดการสังเคราะห์แสง สิ่งที่ตามมาก็คือห่วงโซ่อาหารทั้งบนบกและในมหาสมุทรก็พังทลาย ในขณะเดียวกันกรดกำมะถันในอากาศก็ทำให้เกิดฝนกรดที่มีความอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตทุกชนิด การที่เกิดฝนตกเป็นเวลาหลายวันก็ส่งผลให้ทั้งสัตว์บกและสัตว์น้ำไม่สามารถมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ไม่ว่าจะในแม่น้ำทะเลสาบหรือในมหาสมุทรก็ได้รับผลกระทบไม่ต่างกัน นอกจากนั้นการปะทะยังก่อให้เกิดสึนามิขนาดยักษ์กระเพื่อมไปทั่วโลกคลื่นยักษ์ในช่วงต้นจะมีความสูงถึง 1,500 เมตรและมีความเร็ว 143 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และจะค่อยๆลดลงเมื่อกระจายไปตามชายฝั่งของมหาสมุทรต่างๆ โดยมหาสมุทรแอตแลนติกจะมีความสูงของคลื่น 15 เมตร และแปซิฟิกเหนือจะมีความสูงคลื่น 4 เมตร หลังจากนั้นผงหินและเถ้าถ่านที่ล่องลอยอยู่บนชั้นบรรยากาศจะค่อยๆกลับคืนสู่ผิวน้ำและเป็นชนวนให้เกิดไฟป่าตามมา แต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่เลวร้ายที่สุดก็คือการเปลี่ยนแปลงในชั้นบรรยากาศของโลกที่ทำให้โลกเย็นลงเพียงชั่วข้ามคืนและกินเวลายาวนานต่อมานานกว่าทศวรรษ ทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นสาเหตุที่ทำให้ไดโนเสาร์สูญพันธุ์ไปจนหมดโลกสิ่งที่น่าสนใจก็คือถ้ามันเกิดขึ้นในช่วงเวลาปัจจุบันเราจะมีวิธีรับมือกับมันได้อย่างไร ฆาตกรตัวจริงที่ทำไดโนเสาร์สูญพันธุ์คือ ฝุ่น หลังอุกกาบาตชนโลก วิจัยใหม่พบอุกกาบาตชนโลกไม่ใช่สาเหตุหลักที่ทำให้ไดโนเสาร์สูญพันธุ์แต่เป็นฝุ่น ปริมาณมหาศาลหลังจากนั้นต่างหาก 66 ล้านปีที่แล้วยุคไดโนเสาร์สิ้นสุดลงหลังอุกกาบาตพุ่งลงมาชนโลก กระนั้น การพุ่งชนดังกล่าวก็ไม่ใช่สาเหตุโดยตรงที่ทำให้สิ่งมีชีวิตกว่า 75% บนโลกรวมถึงไดโนเสาร์ต้องสูญพันธุ์ไป แต่เป็นสิ่งที่เกิดหลังจากนั้นต่างหาก การที่อุกกาบาตชนโลกทำให้สภาพแวดล้อมบนโลกเปลี่ยนแปลงไปเกิดไฟป่าภูเขาไฟระเบิดและกำมะถันปริมาณมหาศาล เหล่านี้ล้วนสามารถทำให้สิ่งมีชีวิตสูญพันธุ์ได้ทั้งสิ้นแต่ที่ผ่านมานักวิทยาศาสตร์ยังไม่พบคำตอบที่ชัดเจน และได้แต่ตั้งสมมติฐานต่างๆนานาว่าจริงๆแล้วไดโนเสาร์สูญพันธุ์ไปเพราะอะไรกันแน่ หนึ่งในผู้ที่ต้องการหาคำตอบนั้นคือทีมวิจัยจากเบลเยียมซึ่งตั้งข้อสังเกตว่าอีกสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นหลังอุกกาบาตชนโลก ที่ถูกมองข้ามไปตลอดเวลาที่ผ่านมาและมีศักยภาพที่จะก่อให้เกิดกลไกการล้างบางสิ่งมีชีวิตได้นั่นก็คือฝุ่นปริมาณมหาศาลนับล้านล้านตัน ทีมวิจัยระบุว่าเขม่ากำมะถันและฝุ่นที่หมุนวนอยู่ในชั้นบรรยากาศโลกมานานหลายปีล้วนมีความสามารถในการบดบังแสงแดด และทำให้เกิดฤดูหนาวทั่วโลกพืชพันธุ์ไม่สามารถเติบโตได้เต็มที่ส่งผลกระทบร้ายแรงต่อสัตว์ที่ยังมีชีวิตอยู่ เพื่อเจาะลึกถึงบทบาทของปัจจัยต่างๆทีมนักวิทยาศาสตร์ได้ทำการจำลองสภาพอากาศโลกโบราณ โดยคำนึงถึงการตรวจวัดอนุภาคละเอียดที่เก็บได้จากพื้นที่ในมณฑลดาโกซึ่งเป็นที่ที่ชั้นฝุ่นที่เกิดจากอุกกาบาตชนโลกจับตัวอยู่ ตามการจำลองด้วยคอมพิวเตอร์หากมีอุกกาบาตตกลงในพื้นที่บริเวณดังกล่าว จะทำให้ฝุ่นปริมาณขนาดที่พบในดาโกตาอาจคงอยู่ในชั้นบรรยากาศได้นานถึง 15 ปีรวมน้ำหนักมากกว่า 2 ล้านล้านตัน ปิดกั้นแสงดวงอาทิตย์และทำให้พืชไม่สามารถสังเคราะห์ด้วยแสงได้เป็นเวลาเกือบ 2 ปีและทำให้โลกเย็นลงได้ถึง 15 องศาเซลเซียส เซมเบิร์กเซเนลนักวิจัยจากหอดูดาวหลวงแห่งเบลเยียมในกรุงบรัสเซลส์เปิดเผยว่าฝุ่นที่เกิดขึ้นจากหินแกรนิตและหินอื่นๆที่ถูกอุกกาบาตบดขยี้ตอนที่พุ่งชนน่าจะเป็นสาเหตุให้เกิดการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่จากการทำให้การสังเคราะห์แสงของพืชหยุดชะงัก ฟิลิป เคลย์นักธรณีวิทยาและนักวิทยาศาสตร์ดาวเคราะห์จากมหาวิทยาลัย Vrije Universiteit of Brazil หนึ่งในทีมวิจัยเสริมว่าในการจำลองฝุ่นเป็นตัวขัดขวางการสังเคราะห์ด้วยแสงที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดมันทำให้บรรยากาศโลกทึบแสง ขัดขวางกระบวนการสังเคราะห์แสงของพืช ตามแบบจำลองของคอมพิวเตอร์อาจต้องใช้เวลาถึง 2 ปีกว่าที่การสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชจะกลับมาทำงานได้ตามปกติอีกครั้ง ขณะที่ซัฟบรูเซสศาสตราจารย์ด้านบรรพชีวินวิทยาและวิวัฒนาการจากมหาวิทยาลัยเอดินบะระ ซึ่งไม่ได้มีส่วนร่วมในการศึกษาวิจัยนี้กล่าวถึงอุกกาบาตที่ฆ่าไดโนเสาร์ว่าเป็นหายนะ เขากล่าวว่ามันเป็นดาวเคราะห์น้อยที่ใหญ่ที่สุดที่พุ่งชนโลกในช่วงครึ่งพันล้านปีที่ผ่านมา พลังของมันเทียบเท่ากับระเบิดนิวเคลียร์มากกว่าพันล้านลูกรวมกันแต่นั่นไม่ใช่สาเหตุจริงๆที่ฆ่าไดโนเสาร์และสิ่งมีชีวิต 75% บนโลก บรูเซตบอกว่าสิ่งที่ขับเคลื่อนหายนะจริงๆคือสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น เมื่อฝุ่นและสิ่งสกปรกที่เกิดจากแรงกระแทกของอุกกาบาตชนโลกลอยสู่ชั้นบรรยากาศและบดบังดวงอาทิตย์โลกมืดและเย็นไป 2-3 ปี ดาวเคราะห์น้อยไม่ได้ฆ่าไดโนเสาร์ทั้งหมดในคราวเดียวแต่เป็นนักฆ่าที่แยบยลมากกว่านั้นซึ่งก่อให้เกิดการล้างบางที่ทำให้3 ใน 4 ของสิ่งมีชีวิตต้องตาย เหตุอุกกาบาตยักษ์พุ่งชนให้กำเนิดทวีปบนโลก สมมติฐานหนึ่งในวงการธรณีวิทยาที่มีมานานหลายสิบปีเชื่อว่าเปลือกโลกผืนเดียวในยุคดึกดำบรรพ์ได้แยกออกเป็นส่วนๆและขยายตัวกลายเป็น ทวีป หลังจากถูกอุกกาบาตยักษ์พุ่งชนเมื่อหลายพันล้านปีก่อน ล่าสุดข้อสันนิษฐานนี้ได้รับการพิสูจน์ยืนยันว่าเป็นความจริงโดยทีมนักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยเคิร์นของออสเตรเลียเผยว่า พวกเขาได้พบหลักฐานที่ชัดเจนเป็นรูปธรรมชิ้นแรกซึ่งยืนยันความถูกต้องของแนวคิดดังกล่าว ในอัญมณีเพทายหรือผลึกคริสตัลของแร่เซอร์คอนที่ได้จากรัฐออสเตรเลียตะวันตก ผลการค้นพบข้างต้นตีพิมพ์ลงในวารสารเนเจอร์ฉบับวันที่ 10 สิงหาคมที่ผ่านมาซึ่งอาจจะช่วยไขปริศนาที่ว่าเหตุใดโลกจึงเป็นดาวเคราะห์ดวงเดียวในระบบสุริยะที่มีทวีปต่างๆหลุมอุกกาบาตเก่าแก่ที่สุดในโลกเผยร่องรอยในการชนยุคลูกบอล หิมะ อุกกาบาตล้างเผ่าพันธุ์ไดโนเสาร์ทำให้ภูเขาไฟปะทุครั้งใหญ่ อุกกาบาตก่อตัวพร้อมระบบสุริยะช่วยไขปริศนาเรื่องกำเนิดชีวิตได้ มีการวิเคราะห์องค์ประกอบของไอโซโทปออกซิเจนชนิดต่างๆในอัญมณีเพทายที่ได้จากแหล่งวิจัยทางธรณีวิทยาพินบารา คราตัน สถานที่แห่งนี้มีการก่อตัวของภูมิประเทศเป็นชั้นหินตรงบริเวณเปลือกโลกโบราณอายุเก่าแก่กว่า 4,000 ล้านปีโดยเชื่อว่าเป็นศูนย์กลางการก่อตัวของทวีปในอดีต ดร.ทิมจอห์นสันผู้นำทีมวิจัยบอกว่าผลวิเคราะห์องค์ประกอบทางเคมีของเปลือกโลกยุคดึกดำบรรพ์ที่ถูกเก็บรักษาไว้อย่างดีในผลึกเพทาย เผยให้เห็นกระบวนการก่อตัวของทวีปซึ่งเริ่มจากบนลงล่างโดยหินที่ผิวเปลือกโลกจะหลอมละลายด้วยความร้อนสูงก่อนและค่อยๆหลอมละลายลึกลงไปสอดคล้องกับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่ออุกกาบาตยักษ์พุ่งชนโลก อุกกาบาตคือหินอวกาศที่ตกถึงพื้นโลกโดยรอดจากการถูกเผาไหม้จนหมดสิ้นในชั้นบรรยากาศมาได้ อุกกาบาตส่วนใหญ่แยกตัวมาจากดาวเคราะห์น้อยที่มีขนาดใหญ่กว่า เมื่อราว 4,600 ล้านปีก่อนซึ่งเป็นยุคที่ดาวเคราะห์ต่างๆในระบบสุริยะกำลังถือกำเนิดขึ้นเช่นกันทำให้ดาวบริวารของดวงอาทิตย์ในตอนนั้น มีความเสี่ยงถูกอุกกาบาตยักษ์พุ่งชนในยุคแรกเริ่มของระบบสุริยะมากกว่าในปัจจุบัน เหตุอุกกาบาตยักษ์พุ่งชนโลกที่ให้กำเนิดทวีปเมื่อหลายพันล้านปีก่อนอาจมีความรุนแรงคล้ายกับเหตุการณ์อุกกาบาตล้างเผ่าพันธุ์ไดโนเสาร์เมื่อ 66 ล้านปีที่แล้ว ซึ่งในครั้งนั้นแรงกระแทกมหาศาลจากการพุ่งชนทำให้เกิดหลุมอุกกาบาตชิกซูลุปที่กว้างถึง 10 กิโลเมตรบริเวณนอกชายฝั่งคาบสมุทรยูคาตันของประเทศเม็กซิโก ความรู้ใหม่ว่าด้วยกระบวนการก่อตัวของทวีปนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งเนื่องจากจะช่วยเสริมสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องที่ว่า แร่ธาตุและสิ่งมีชีวิตรูปแบบต่างๆกระจัดกระจายอยู่ทั่วโลกในแบบที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้ได้อย่างไร การสะสมตัวของแร่ธาตุในแหล่งต่างๆเป็นผลพวงมาจากกระบวนการสร้างความแตกต่างในเปลือกโลก ซึ่งเริ่มจากการก่อตัวของผืนแผ่นดินอายุเก่าแก่ที่สุดและพินบาราคราตันก็เป็นหนึ่งในสถานที่เหล่านั้น ดร.จอห์นสันกล่าว ทีมผู้วิจัยมีแผนจะทำการศึกษาต่อไปเพื่อดูว่าบริเวณที่เป็นเปลือกโลกอายุเก่าแก่ในประเทศอื่นๆมีข้อมูลองค์ประกอบทางเคมีที่บ่งชี้ถึงลักษณะการก่อตัวเหมือนกับในออสเตรเลียหรือไม่ โดยเบื้องต้นทราบว่ามีแหล่งวิจัยทางธรณีวิทยาหลายแห่งที่มีข้อมูลตรงกัน ซึ่งจะช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถือของแนวคิดกำเนิดทวีปจากอุกกาบาตยักษ์ชนโลกให้สูงขึ้น ถ้าคุณชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปถัดไปคอมเมนต์ให้แอดเพื่อเปิดการมองเห็นให้หน่อยนะคะอยากให้แอดมินทำคลิปถัดไปเกี่ยวกับเรื่องอะไรสามารถคอมเมนต์ได้เลยค่ะขอบคุณที่รับชมค่ะฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินในการทำคลิปถัดไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ